มามามาเที่ยวชัยภูมิมาขอพรวอนพ่อพญาแล มาเจอชัยภูมิงามแท้ มาตกหลุมรักหลานเจ้าพ่อพญาแล ตั้งแต่แรกเจอเจ็บเหลืออาวรณ์ตั้งแต่แรกเจอเจ็บเหลืออาวรณ์
สวัสดีค่ะ พวกเรา To Be Number One ชุมชนบ้านกุดยมอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิดวงดีสี่เตปะอลังเวอร์ น้องใบบัวประธานชมรมค่ะ
น้องโบนัสรองประธานชมรมค่ะ
น้องพัตเตอร์ผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจค่ะ
น้องนัตตี้เลขานุการชมรมค่ะ
ชมรมของเราจัดตั้งเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่รพสตกุดยมอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ
ได้น้อมนำโครงการ To Be Number One ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาเสวนาพลาวดี มาแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างต่อเนื่อง
มีแผนปฏิบัติการระยะสั้น หนึ่ง ปีและยาว ห้า ปีครอบคลุม สาม ยุทธศาสตร์หลักของโครงการ และมีโรดแมปก้าวสู่ระดับยอดเพชรในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด
ปัจจุบันมีสมาชิก สี่ร้อยหนึ่งสิบสาม คนแบ่งเป็นสามัญ หนึ่งร้อยห้า คน สมทบ สองร้อยหกสิบเจ็ด คน และ To Be Junior หนึ่งร้อยหนึ่ง คน ดำเนินงานด้วยหลักสามก
กอที่หนึ่งกกรรมการ
กรรมการกรรมการเจ้าคะได้โปรดเมตตาเอ็นดูหนูหน่อย ชมรมหนูตัวน้อยๆชมรมหนูตัวน้อยๆเอ็นดูหนูหน่อยนะคะกรรมการ
มีคณะกรรมการ สามสิบ คนจากการเลือกตั้งผ่านการอบรมครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
แบ่งงานออกเป็น ห้า ฝ่ายปฏิบัติงานตามระเบียบข้อบังคับของชมรมมีการประชุมทุกเดือนและมีวาระสองปี และได้รับเกียรติจากผู้ว่าราชการจังหวัด นายแพทย์สาธารณสุข นายอำเภอ สสชัยภูมิเขตหกสาธารณสุขอำเภอ กำนันและเจ้าคณะตำบลเป็นที่ปรึกษาชมรม กที่สอง กกองทุน เรามีกองทุนของชมรมแยกบัญชีเฉพาะเพื่อในการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ
มีระเบียบการเบิกจ่ายชัดเจน มีระบบสองในสามมีบัญชีรายรับรายจ่ายและรายงานต่อที่ประชุมทุกเดือน
เราระดมทุนจากผู้ใหญ่ใจดี ชาวบ้านหน่วยงานและจำหน่ายสินค้าของชมรม มีเงินทุนหมุนเวียนกว่า สองแสนห้าหมื่น บาท ปัจจุบันคงเหลือ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน บาท
กที่สาม กกิจกรรมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีแผนดำเนินงาน สิบหก กิจกรรมครอบคลุม สาม ยุทธศาสตร์หลักดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดมีกิจกรรมที่โดดเด่นเช่น
มหกรรมรวมพลคน To Be Number One Run for Right ชิงถ้วยพระราชทาน To Be Number One Idol ใน cover dance
To Be Number One Junior ที่สอนน้องร้องเพลง To Be สร้างแรงบันดาลใจรุ่นสู่รุ่นทำให้สมาชิกมีจิตสำนึกที่ดีห่างไกลยาเสพติด
กล้าแสดงออกในทางสร้างสรรค์ได้รับการยอมรับจากชุมชนและมีสมาชิกเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีที่ผ่านมา ยุทธศาสตร์ที่สอง การสร้างเสริมภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชนมีกิจกรรมที่โดดเด่นเช่น
จัดค่ายแกนนำอาสาสมัคร To Be Smart Leader
ค่ายผู้ทำนำทีวีห่างไกลยาเสพติด To Be จิตอาสาคัดกรองยาเสพติดในชุมชน
จัดตั้งศูนย์เพื่อนใจมีบริการให้คำปรึกษาพัฒนา อี คิว และจัดกิจกรรมเสริมทักษะตามความสนใจของสมาชิกเช่น ดนตรี กีฬา ศิลปะ
โดยเปิดให้บริการ สี่โมงครึ่งถึงหกโมงเย็น มีสมาชิกมารับบริการ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน
ผลลัพธ์สมาชิกทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คนที่ใช้บริการ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มีความสุขกล้าแสดงออกและห่างไกลยาเสพติด
ส่วนอีก สิบสามเปอร์เซ็นต์ ได้รับคำปรึกษาช่วยลดปัญหาเครียด ซึมเศร้า และลดความเสี่ยงต่อการใช้ยาเสพติด
และที่สำคัญเราได้ดำเนินงานโครงการใครติดยายกมือขึ้น ค้นหาและคัดกรองสมาชิกกลุ่มเสี่ยงจำนวน หนึ่งร้อย คน พบผู้เสพ ห้า คน
ส่งต่อบำบัดรักษาฟื้นฟูจิตใจที่โรงพยาบาลภูเขียวเฉลิมพระเกียรติจนครบ สี่ เดือน
หลังบำบัดครบชุมชนรับกลับพร้อมฝึกอาชีพและเปิดโอกาสให้เริ่มต้นชีวิตใหม่
เช่นพี่ไผ่ผู้ผ่านการบำบัดกลับมาเป็นนักดนตรีจิตอาสาพาน้องร้องเพลงบำบัดใจในโรงพยาบาล
ยุทธศาสตร์ที่ สาม การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดมี หก กิจกรรม เช่น
เครือข่ายน่ารักสุภาพเวลาลงเล่นเครือข่ายใจเย็นเวลาลงเล่นน่ารักน่ารัก จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้พี่เล่าให้น้องฟังสามครั้งร่วมกับชมรมรวมชุมชนบ้านโนนสาวเอ
กิจกรรม ทู บี สัญจร แปด ครั้ง คณะกรรมการลงพื้นที่แนะนำและสร้างแรงบันดาลใจให้ชมรมเครือข่ายใกล้เคียงในตำบล
กิจกรรมที่กิจกรรมแคมป์ ทู บี มือใหม่หัวใจไม่เสพสองครั้งเพื่อสร้างแกนนำรุ่นใหม่ในกลุ่มชุมชนที่ยังไม่เป็นสมาชิกชมรม
ทู บี Buddy Network จับคู่พี่ชมรมดูแลน้องทำกิจกรรมร่วมกันทุกเดือนและสร้างเครือข่ายใหม่แปดชมรมได้แก่
ชุมชนบ้านมะเกลือ บ้านขามป้อม บ้านนามั่ง บ้านสุขพัฒนา บ้านห้วยผนาม บ้านชุมชนกลาง บ้านต้นขาและบ้านโอโล
และจัดกิจกรรม ทู บี รวมใจภาคีร่วมสร้างทุกภาคส่วนร่วมให้คำปรึกษาสนับสนุนงบประมาณและเข้าร่วมกิจกรรมกับชมรมอย่างต่อเนื่อง
ส่งผลให้เกิดเครือข่ายใหม่แปดชมรมสร้างแกนนำกว่า สี่สิบ คนจัดตั้งเวทีเรียนรู้สามครั้ง
สมาชิกมีความมั่นใจกล้าแสดงออกและมีส่วนร่วมในกิจกรรมมากขึ้น
พร้อมได้รับการสนับสนุนจากภาคีเครือข่ายอย่างต่อเนื่องจนเกิดเป็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนดังนี้
ดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ สิบสี่ จาก สิบหก กิจกรรมคิดเป็นความสำเร็จ แปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์
ซึ่งเราประเมินผลกิจกรรมทุกครั้งพบว่า เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของสมาชิกพึงพอใจ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และ มีส่วนร่วมกับกิจกรรม และ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นว่าช่วยห่างไกลยาเสพติดได้
นำผลมาปรับกิจกรรมให้ตรงใจสมาชิกและผู้เข้าร่วมก็เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง
ชมรมเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง สมาชิกเพิ่มขึ้น ยี่สิบจุดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และพัฒนาแกนนำรุ่นใหม่ ยี่สิบ คนต่อปี
กิจกรรมเด่นของชมรมที่ภาคภูมิใจเช่นเวทีคนง่ายใครติดยายกมือขึ้น
คัดกรองร้อยคนพบผู้เสพห้าคนบำบัดครบกลับมาใช้ชีวิตใหม่ชุมชนเปิดใจรับกลับพร้อมฝึกอาชีพ
และผู้ผ่านการบำบัดทั้ง ห้า คนได้รับการติดตามต่อเนื่อง สี่ ครั้งต่อปีไม่กลับไปเสพซ้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
และก้าวสู่การเป็นแกนนำของชมรม
สมาชิกเป็นหนึ่งโดยพึ่งยาเสพติด สี่ร้อยหกสิบห้า คนจาก สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม คน คิดเป็นความสำเร็จ เก้าสิบแปดจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ แสดงผลสำเร็จของการสร้างภูมิคุ้มกันในชมรม
ภูมิใจมากๆเลยค่ะ
อีกทั้งยังเกิดผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมต่อสมาชิกชมรมเช่น
ประธานชมรมที่หนึ่งเข้าศึกษาคณะแพทยศาสตร์มทส
ประธานชมรมที่สองชนะเลิศ ทู บี แอล จี บี ที คิว พลัส
ประธานชมรมรุ่นสามเข้าศึกษาต่อคณะครุศาสตร์ปฐมวัยมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย
ประธานชมรมรุ่นที่สี่ได้รับรางวัลที่ปรึกษา วาย ซี
พี่แจม To Be รุ่นที่หนึ่งปัจจุบันเป็นครูสอนภาษาสวีเดน
ชมรมของเราชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขัน To Be Number One ในสไตล์อำเภอภูเขียว
พี่เลี้ยงที่ปรึกษาชมรมได้รับรางวัลบุคคล To Be Number One ดีเด่นจังหวัดชัยภูมิและบุคคลผู้สร้างคุณงามความดีรางวัลเทพนารายณ์นาคราชครั้งที่ สิบเอ็ด
ชมรมเครือข่ายอำเภอภูเขียวและชมรมของเราได้รับรางวัลระดับประเทศได้แก่ชุมชนบ้านโนนเสาเอกคุมประพฤติเรือนจำโรงเรียนเพชรวิทยาคารภูเขียวรุ่งเรืองขนส่งและอำเภอภูเขียว
และมีส่วนช่วยเหลือให้ชมรมใหม่สี่แห่งได้แก่ชุมชนบ้านสามสวนกลาง บ้านห้วยผักหนาม บ้านนามั่ง
ภูเขียวรุ่งเรืองขนส่งคว้ารางวัลดีเด่นระดับจังหวัดเป็นตัวแทนระดับภาค ในปีนี้เราได้เข้าสู่ระดับประเทศอีกด้วยนะคะ
นอกจากนี้อำเภอภูเขียวยังนำแนวคิดกุดยมโมเดลไปขยายเครือข่ายใหม่สู่ศูนย์เด็กเล็กและโรงเรียนประถมศึกษา
พร้อมเปิดเป็นแหล่งเรียนรู้ให้ สามสิบหก ชมรมในพื้นที่และจังหวัดเข้าศึกษาดูงานอีกด้วยค่ะ
ด้านความต่อเนื่องชมรมมีแผนระยะสั้น เช่น อบรมแกนนำใหม่ปีละสองรุ่น
จัดกิจกรรมสร้างสุขทุกเดือนและติดตามกลุ่มเสี่ยงอย่างน้อย สี่ ครั้งต่อปี
ระยะยาวมีแผนขยายเครือข่ายใหม่ให้ครอบคลุมโรงเรียนและศูนย์เด็กเล็กหกแห่ง
และพัฒนาศูนย์เพื่อนใจให้เข้มแข็งโดยเพิ่มกิจกรรมรายสัปดาห์อย่างต่อเนื่อง
จัดกิจกรรมรณรงค์ปีละไม่น้อยกว่า แปด ครั้ง และเผยแพร่ผ่านโซเชียลมีเดียมากกว่า แปดสิบ ครั้งต่อปี
ร่วมรณรงค์ส่งเสื้อ To Be Number One ตามนโยบายจังหวัดทุกวันพฤหัส
โหมดกิจกรรมโดนใจเปิดให้สมาชิกเลือกกิจกรรมที่สนใจทุก สาม เดือน
กิจกรรมพี่สอนน้องถ่ายทอดแรงบันดาลใจจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องปีละสองครั้ง
ส่งสมาชิกเข้าร่วม To Be Number One แคมป์ระดับประเทศทุกปี ปีละ สอง คน
อัปเดตสมาชิกทุกปี ตรวจสอบและปรับข้อมูลสมาชิกให้ทันสมัย
พัฒนางานเครือข่ายร่วมกับภาคีตามแนวทาง To Be Number One ครอบคลุมทั้งเจ็ดตำบล หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หมู่บ้านในอำเภอภูเขียว
พัฒนาแกนนำร่วมกับเครือข่ายอย่างต่อเนื่องส่งผลให้สมาชิกชมรมในอำเภอเพิ่มขึ้นกว่า แปดหมื่นห้าพันห้าสิบ คนคิดเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของเยาวชนทั้งหมด
ตลอด แปด ปีแห่งความภาคภูมิใจ เราสร้างเยาวชนรุ่นใหม่ พัฒนาชุมชนให้ปลอดภัยห่างไกลยาเสพติด ภูมิใจมากเลยค่ะ ขอสนองพระปณิธานทูลกระหม่อม พวกเราพร้อมป้องกันและแก้ไข ลูกหลานกุดยมร้อยดวงใจ สร้างเยาวชนไทยเป็นคนดี To Be Number One เรารักทูลกระหม่อมทรงพระเจริญเด้อขอบคุณค่ะ